ตัวนี้อายุ 19 เดือนกว่าๆนะครับ19 เดือนกว่าๆนะครับดูฟันนะครับว่าเป็นยังไง ครับ เห็นไหมครับนี่ครับลักษณะฟันครับ ลักษณะฟันน้ำนมครับ ก็จะเป็น ห่างๆนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ฟันน้ำนมจะเป็นห่างๆครับเห็นไหมครับ ไม่เหมือนฟันจริงนะครับ นี่ครับไม่เหมือนฟันจริง เพราะว่าฟันน้ำนมจะห่างนะครับห่างกันมาก ชัดเจนไหมครับ เห็นไหมครับนี่คือฟันน้ำนมทั้งหมดเลยนะครับฟันน้ำนมเพราะว่าเป็นซี่ที่ห่างมาก นี่ครับ8 คู่ด้วยกันครับ เดี๋ยวไปดูตัวที่ มีฟันจริงนะครับ ไปเลยครับ สวัสดีครับอยู่ผมครับช่องถาวรออนทัวร์ครับวันนี้ผมจะมา พามาดูฟันวัวนะครับว่า เป็นลักษณะยังไงครับผมฟันน้ำนมและฟันจริงครับจะแตกต่างกันมากนะครับ รับชมด้วยกันเลยครับผม วันนี้ผมก็จะไม่มัดวัวนะครับเพราะว่าตัวไหนจับได้ก็จะให้ดูนะครับ ตัวไหนจับไม่ได้ก็จะไม่ต้องดูนะครับผมเพราะว่า วัวผมส่วนมากครับเป็นวัวท้องนะครับ ถ้ามัดไว้ก็จะเป็นการขืนแรงครับกลัวแท้งลูกนะครับก็เลย จะไม่มัดวัวนะครับแล้วจะจับตัวที่จับได้นะครับผมรับชมด้วยกันเลยครับนี่ครับตัวแรกครับ ตัวแรก นี่ <laughs> ตัวแรกครับผม นี่ครับตัวแรกครับ เดี๋ยวครับต้องเรียกเขามาใกล้ก่อน นะครับ อยู่ไกลไปครับครับมาแล้ว นี่ครับอยู่ไกลไปนี่ครับมาแล้วครับตัวแรกครับเอาฟันมาตรวจ รู้จักความนี่นี่ครับตัวแรกครับ นี่ครับวัวอายุ เดือนกว่าครับผมนี่ครับเดือนกว่า ดูฟันเขาครับ เห็นไหมครับ ห่างครับห่างเห็นไหมครับห่างครับ ฟันห่างครับนี่คือฟันน้ำนมนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับฟันน้ำนมจะห่างครับ เห็นไหมครับห่างมากเลย นี่ครับ ฟันน้ำนมนี่จะครบ จะขึ้นครบ4 คู่ด้วยกันนะครับ4 คู่ครบแล้วนะครับ เพราะว่าภายใน1 เดือนก็จะครบ4 คู่นะครับสำหรับฟันน้ำนมสำหรับวัวแรกเกิดนะครับ ก็คู่แรกนะครับผมก็จะดูจากตรงนี้นะครับ นะครับ เห็นนะครับจับวัวยังไม่ได้ นี่ครับ เดี๋ยวนะครับผมต้องเกาไปด้วยนะครับเพราะว่า จะได้มองเห็นครับ เห็นไหมครับนี่ครับฟันวัว นี่ครับคู่แรกก็จะเกิดจากตรงนี้นะครับผม คู่สองก็จะขยายออกไปเรื่อยนะครับผม เขาก็จะเริ่ม มีฟันคู่แรกตอน1อาทิตย์นะครับ1อาทิตย์จะมี1คู่นะครับแล้วเขาก็จะกินฟางเป็นเลยนะครับ นี่ครับ1คู่แรกก็1อาทิตย์ แล้วก็เหลือ2คู่ก็2อาทิตย์ครับผม3คู่ก็3อาทิตย์ แล้วครบ1เดือนก็จะมีครบ4คู่นะครับสำหรับฟันน้ำนมครับ4คู่หรือ8ซี่นั่นเองนะครับ นี่ครับผมคือวัวเล็กนะครับวัวแรกเกิดเลยนะครับ1อาทิตย์ก็1คู่นะครับ2อาทิตย์ก็2คู่3อาทิตย์ก็3คู่ครับ1เดือนขึ้นไปก็จะมีครบแล้วครับ1เดือน1เดือนก็จะครบเลยเต็มปากเลยครับ คือ4คู่หรือ8ซี่นะครับ เอาครับ คราวนี้จะพามาดู วัวที่ มีฟัน นี่ครับตัวนี้ครับยื่นคอมาแล้ว นี่ครับ วัวที่มีฟัน แท้ทั้งหมดเลยนะครับนี่ครับดูหน้าตาก่อนครับ ส่องดูหน้าตาก่อนนะครับเห็นไหมครับ นี่คือ วัวที่ มีฟันแท้ครบหมดทุกซี่แล้วนะครับ นี่ครับวัวที่มีฟันแท้ครบหมดทุกซี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวพาดูครับผมว่าฟันแท้เป็นยังไง นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับฟันแท้สวยๆเลยครับผม เห็นไหมครับฟันแท้ตัวนี้สวยมากเลยนะครับ นี่ครับ ฟันจะติดกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ ฟันจะติดกันเลยครับ เห็นไหมครับฟันจะติดกันสวยงามครับนี่คือ เห็นไหมครับฟันก็จะสะอาดอยู่นะครับ ถ้าเป็นวัวที่แก่กว่านี้ครับ อายุ12ปีขึ้นไปนะครับก็จะมีฟันที่ ห่างครับเป็นฟันที่ห่างมาก สำหรับตัวนี้ก็ฟันสวยอยู่ก็ คือมี ฟันแท้ครบแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ จะ5ปีขึ้นไปนะครับ5ปีขึ้นไปดูฟันสวยๆอย่างนี้ก็จะ ประมาณนะครับตัวนี้ลูก3ครับลูก3 3ตัวก็1ลูกครับ4ตัวก็2ครับ5ตัวก็3ตัวนี้มี3นะครับแสดงว่าตัวนี้อายุประมาณ5ปีกว่าครับ5ปีกว่าเพราะว่าเขามีลูกแล้ว3ตัวนะครับ5ปีกว่านะครับ นี่ครับ สำหรับลูกแรกก็จะอายุที่3ปีก็จะได้ลูกแรกนะครับผม นี่ครับเขามีอายุ5ปีกว่านะครับตัวนี้ฟันสวยงามครับ ถ้าเป็น วัวที่แก่นะครับ12ปีแล้วฟันก็จะ ห่างออกนะครับห่างออก เพราะว่าฟันจะ สึกกร่อนไปเรื่อยนะครับสำหรับวัวที่แก่แล้วนะครับผม เอาครับ มาชมอีกตัวครับตัวนี้ครับ ตัวนี้เพิ่งเป็นแม่สาวลูกหนึ่งครับ นี่ครับนี่ลูกเขาครับ ตัวนี้อายุ3 ปีกว่านะครับ3 ปีกว่า กว่าจะได้ลูกแรกนะครับ นี่ครับเพราะว่าเป็นวัวลูกกระทบนะครับ การให้ลูกอาจจะช้าหน่อยนะครับ นี่ครับ นี่คือลูกของเขาครับ มาดูฟันด้วยกันครับตัวนี้จะเห็นชัดเจนมากเลยครับ ว่าฟันเขาหลุดแล้วฟันเขาหลอแล้วเป็นยังไงครับผม นี่ครับมารับชมด้วยกันครับ มาครับ อย่าเพิ่งเคี้ยว โชว์ฟันหน่อย นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ เห็นไหมครับฟันแท้นะครับ ฟันแท้ เห็นไหมครับสองคู่ สองคู่นะครับจากคู่นี้นะครับผม จากคู่นี้ นี่ครับ แล้วก็ออกมาคู่นี้นะครับผม คือ3 ปีครับ3 ปีก็คือ2 คู่นะครับแล้วก็คู่นี้ครับผม กำลังจะขึ้นมานะครับเห็นไหมครับขึ้นมาแล้วครับ และฟันนี้ครับกำลังจะหลุดไปนะครับเห็นไหมครับ แหลมๆครับ นี่ครับแหลมๆครับแล้วก็ฝั่งนี้ครับเหมือนกันนะครับ เป็นคู่ที่3ครับกำลังจะขึ้นมานะครับ นี่ครับคือฟันแท้ขึ้นมาแล้วนะครับเนี่ย นี่ครับขึ้นมาแล้วแต่ยังไม่สุดนะครับ เพราะว่ายังมีฟัน น้ำนม ที่ยังไม่ยอมหลุดออกนะครับเห็นไหมครับ ข้างนี้จะเห็นชัดกว่านะครับนี่ครับ เห็นไหมครับแหลมๆครับ นี่ครับ นี่ครับ ชัดไหมครับตัวนี้ นี่ครับ โอ้ยมัวแต่เคี้ยวหญ้าให้ตรวจหน่อยนี่เห็นไหมครับข้างนี้แหลมมากเลยครับ นี่ครับ ข้างนี้แหลมๆนะครับเห็นไหมครับ ยังไม่หลุดนะครับ นี่ครับตัวนี้ชัดเจนนะครับ ตัวนี้คือ วัวลูกหนึ่งครับ อายุก็3 ปีกว่าๆเกือบ4 ปีแล้วนะครับ ให้ลูกช้าไปนิดนึงนะครับผม ก็รอนานเลยครับ นะครับสำหรับตัวนี้นะครับตัวที่แก่ที่สุดนะครับผม ตัวที่แก่ที่สุดนี่ น้ำมูกน้ำลายเยอะครับตัวนี้จับไม่ได้นะครับผมขออภัยด้วยครับผมก็ฟันก็จะ สวยอยู่นะครับฟันสวยอยู่แต่ยังไม่ห่างครับถ้าฟันห่างก็คือตัวที่มีอายุเยอะแล้วครับคือ12 ปีขึ้นไปนะครับผม12 ปีขึ้นไปนี่ก็ฟันจะเริ่มห่างเริ่มหลอ เป็นบางตัวนะครับผมแล้วแต่ตัวไหนจะ ฟันดีไม่ดีครับเหมือนคนนะครับผมมีฟันแข็งแรงและไม่แข็งแรงนะครับ เอาครับวันนี้ผมก็ได้แนะนำความรู้เรื่องเกี่ยวกับฟันวัวนะครับผมสำหรับใครที่ซื้อวัวมาจากตลาดนะครับตลาดอยากรู้ว่าวัวอายุเท่าไหร่หรือว่าอยากดูวัวตัวเองก็ได้นะครับ ว่ามีอายุเท่าไหร่ก็ ดูได้เลยครับผมก็คือสรุปแล้วก็คือ วัวมี ฟันแท้ครับฟันแท้ก็คือมี4คู่ก็จะอายุ5ปี ฟันแท้ก็ตามที่ผมให้ดูเลยครับก็จะเป็นฟันติดๆกันนะครับผม ถ้ามีฟันที่ห่างนะครับก็จะเป็นฟันน้ำนมนะครับสำหรับการดูวัวครับแล้วก็ดูหน้าตาด้วยครับประกอบกับเขานะครับผม วงเขาด้วย ก็สำหรับวันนี้ช่องถาวรออนทัวร์ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผมขอขอบคุณครับ